สวัสดีครับพบอีกเช่นเคยนะครับ ทุกวันพุธ ในรายการศึกษาสมุนไพร style ลุงอ่ำจากอุทยานธรรมชาติวิทยาสิรีรุกขชาติมหาวิทยาลัยมหิดล ไปดูกันนะครับว่าวันนี้ลุงอ่ำจะพาไปดูต้นอะไรตามไปดู สำหรับวันนี้นะครับต้นที่ลุงอ่ำจะพาไปดูนั่นก็คือต้นหญ้าชนิดหนึ่ง ที่ขึ้นอยู่ทั่วไปเป็นวัชพืชที่เราถางทิ้งกันประจำนั่นก็คือต้นหญ้าปากควาย เรามาดูลักษณะเด่นของหญ้าปากควายกันนะครับเนื่องจากเป็นหญ้า นะครับก็จะขึ้นรวมๆทั่วไปเหมือนหญ้าทั่วไปแต่ลักษณะของหญ้าปากควายให้ดูที่ดอกนะครับให้ดูที่ดอกของหญ้าปากควายนะครับจะเหมือนกับ ลักษณะเหมือนแปรงสีควัน ที่เราใช้คว่ำลงจริงๆแล้วคนโบราณเขาตั้งชื่อมาจากเหงือกของควายนั่นเองจะเป็นซี่ๆนะครับมีสี่แฉกบางอันจะเป็นสี่แฉก ห้าแฉกนะครับหรือ หกแฉกก็มีนะครับแต่ก็จะหายากสักหน่อยหนึ่งหกแฉกนะครับนี่คือลักษณะเด่นของ หญ้าปากควาย เรามาดูสรรพคุณของหญ้าปากควายกันนะครับตามตำรากล่าวไว้ว่า ใช้ทั้งต้นมีสรรพคุณแก้ไข้พิษไข้กาฬ แล้วก็ช่วยย่อยอาหารได้นะครับนี่คือสรรพคุณของหญ้าปากควาย พุธนี้นะครับต้องลากันอีกแล้วนะครับผู้ชม พบกับลุงอ่ำได้ใหม่ ในวันพุธหน้าอย่าลืมติดตามลุงอ่ำนะครับสวัสดีครับ